กับแม่เปนนี่เกือบเจ็ดหมื่นป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่าคือเกิดรายได้ประมาณเกือบแปดแสนแล้วค่ะสวัสดีค่ะชื่อดาวนะคะเป็นคนไทยใหญ่ค่ะเข้ามาไทยตั้งแต่อายุ15ค่ะช่วงแรกก็คือมาทํางานก่อสร้างอยู่กับญาตินะคะพอหลังจากนั้นก็เข้ามากรุงเทพค่ะก็มาทํางานแม่บ้านค่ะทํางานแม่บ้าน10กว่าปีตอนที่ไปทํางานแม่บ้านก็คือทำทุกอย่างต้องสากกเกง่งนเสื้อในายทำหมดค่ะค่าแรงก็ได้แค่300รนะคะเวลาไปสมัครงานที่ไหนก็มีคนพูดกับ เราว่าต่างเด้านะคะเออตรงๆก็น้อยใจนะคะก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นคนอะแต่ทำไมดลรับความ ไม่เท่าเทียมกันเลยที่บ้านพ่อกับแม่เป็นเป็นนี่ถ้าเป็นเงินไทยก็คือประมาณเกือบเจ็ดหมื่นเป็นแม่บ้านหนูไม่มีปัญญาที่จะมาหาขึ้นหรอกมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูก็ป่วยป่วยนอนติดเตียงประมาณเดือนกว่าตั้งตัวเป็นแผลเป็นเม็ดทั้งตัวเลยค่ะถ้าเป็นที่ได้เขาหน้าจะเรียกว่างูสวัดแล้วก็ไปโรงพยบบาบาลเขาก็ไล่เรากลับบ้านไม่มีตังค์ให้พ่อแม่แล้วก็ไม่มีเงินเดือนเลยพอหนูเริ่มหายประมาณสองวันก็ไปเดินเจอดอกไิ้บนอินเทอร์เน็ตก็เลยตัดสินใจโหลดแอปเข้าไปเรียนรู้ ก็ไปเจอบอดกุมภาเป็นคนแรกหนูก็เลยตัดสินใจท,ทาทำสองเหลือแนรกได้ไปประมาณ4ีกว่าหนูก็เลยคิดว่าเออได้เยอะกว่างานประจําที่หนูทำอยู่หนูก็เลยตัดสินใจลอาออกสังงานค่ะทำมาเรื่อยๆตอนนี้ก็คือเกิดรายได้ประมาณเกือบแปดแสนแล้วค่ะ มีทองสะสมประมาณ10บาทบอสก็พาไปทําหน้าก็ดีใจค่ะที่หนูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่อันนี้คือรายได้รวมของดาวนะคะประมาณ6เดือนได้ไปประมาณเกือบ8ปดแสนแล้วนะคะขอบคุณบอสขอบคุณระบบดอปริสขอบคุณทุกๆอย่างถ้าไม่มีดอปริสวันนี้หนูก็ล้างห้องน้ําเหมือนเดิมค่ะ